ำนี้เนี่ยหน้าหลัง4สอดนะ อันนี้เป็นทรงที่ขับสบายนะบอกเลยนะ แต่ยังไง FC ดูนะ ทรงก็ไม่เสียเนี่ยหน้าหลัง4สอดเห็นไหมหล่อปะล่ะ เราสีบอลเงินนะ FC มันลงล้ออะไรก็เอาอยู่นะ อันนี้เป็นล้อเท่ากันเนี่ยจับคู่เลยนะ แล้วลำนี้มาซะเต็มเลยชุดหน้า อันนี้เป็นของแท้หมดนะ FC นะ เพราะว่าลุงจะทำแต่ของแท้ชุดไฟหน้าไฟท้ายไฟตัดหมอก อันนี้แท้เบิกศูนย์เลยนะ ลำนี้เป็นของน้องฟ้าน้องหลังนี่ FC อยู่บางบอนนี่เอง <laughs> อันนี้อยู่กรุงเทพเลย FC จากบางบอนเอาทรงนี้เลย รู้สึกจะวิ่งอาหารทะเลด้วยนะลำนี้นะเนี่ยหล่อๆเลยแล้วเนี่ย เนี่ยของแท้เนี่ย FC เนี่ย ของแท้เนี่ยนะไม่ต้องดูได้ตัวจริงหรอกผ่านกล้องนี่ยังรู้เลยว่ามันแท้เนี่ยมันจะใสขอบเขิบมันจะเป็นอย่างนี้เลยเนี่ยเนียนตาละ FC นะตัดหมอกนะครับ แล้วกระจังหน้าตัวนี้มันได้อารมณ์ตรงไหนเนี่ยพอเปลี่ยนชุดไฟลงไปเห็นไหม FC เนี่ย ไม่ต้องเปลี่ยนเลยชุดกระจังอย่างนี้ก็หล่อนะเอาจริงหล่อเลยแล้วรถบอลเงินเนี่ยมาดูล้อ เนี่ย FC มาดูล้อนะอันนี้เป็น SSR อันนี้งานไทยตระกูล D2 นะครับอันนี้อยู่ในตระกูล D2 นะเป็น SSR งานไทย 8.5 ลำนี้นะแล้วดูสีนะ FC เนี่ยเท่ากัน ก็ยอมเขาเลยนะตัวสีตัวอะไรเนี่ยเนียนเลยไม่มีฟองเลยนะ FC เนี่ยขอบเขิบเนี่ยเก็บได้ดีเลย นะเนี่ยเก็บได้ดีสวยเลยนะครับอันนี้ 8.5 อันนี้ 6 รูน็อตเดิม 6 รูก็คือตรงรุ่นแหละไม่ได้ใส่อะแดปเตอร์เนี่ยอันนี้ยังเห็นปอกเลยอันนี้โชว์ดุมนะถ้าเป็นงาน D2 SSR เนี่ยจะเป็นอย่างนี้เนี่ย แล้วของแท้มันจะไม่มีดุมมานะ FC เนี่ย ใส่ปอกกันสั่น ก้อนกันแบะตั้งศูนย์เรียบร้อยแล้วข้างในไม่ต้องอะไรเห็นไหมก้าน6ก้านข้างในก็โชว์โล่งไป ยางเป็นสเต็ปเลนโซ่นะ ลุงจะใช้ของเลนโซ่เป็น2 4 5 4 5 18เห็นไหมสังเกตเลยนะ FC ถ้าของลุงจะใช้สเต็ปนี้อย่างเดียว ไม่ต้องใช้แก้ม soft อย่างเงี้ยเต็มพอดี จะโหลดลงเท่าไหร่มันก็สวยนะโอเคนะครับโช้คหน้าก็เปลี่ยนคู่หน้าเป็นของวินเนอร์ปรับขึ้นลงได้4ระดับ อันนี้ทำทีเดียวแล้วจบเลยอันนี้ใช้สำหรับรถพวกนี้เลยนะในเกรดบรรทุกเลยนะวินเนอร์แกน20ปรับขึ้นลงได้4ระดับแล้วหน้า4นะ FC ลำนี้หน้า4หลัง4เลยอันนี้ขับสบายเลยแต่บอกเลยว่าทรงก็ไม่เสียไม่ธรรมดาแหละนะครับฟิล์มเป็นฟิล์มฟ้านะ เป็นเกรดของไฮคูเซรามิกลำนี้เป็นฟ้า40รอบคัน เขียวก็มีนะไฮคูนะครับเลือกมาแล้วแต่วัยรุ่นเขาตัวรถเขาสีนี้เขาอยากตัดด้วยฟิล์มสีอะไรบอกมาลุงจัดให้ได้หมดนะเบรกมือทุกอย่างต้องใช้ได้จริง จะทรงไหนอะไรยังไงก็ช่างไง FC ถ้าใช้เพลาของลุงตัวนี้ PCR เนี่ยจะมาเลยคือเบรกมือนะครับเนี่ยกับ ABS นะ FC นะครับเนี่ยเบรกมือตึงๆเลยเห็นไหมไม่ต้องมาดันถึงนี่เลยเนี่ยแค่นี้ก็อยู่แล้วและไม่ต้องมานั่งตั้งนะเดือนละ2ครั้งอะไรพวกนี้เนี่ยใช้ลืมนะ 95-96% เลยใกล้เคียงเลยกับตัวรถเดิม ABS ใช้ได้ไม่มีตัดสายไม่มีใส่กล่องหลอกคอกเป็นเมตร35งานจากราชบุรีนะเป็นหัวเลดนะครับเป็นเลด304นะเป็นหัวเลดเต็มนะ FC เมตร 35เนี่ยมาตรฐานเลยถ้าเลทเต็มก็คืออย่างเงี้ยเนี่ยนี่คือหัวเลทเต็ม รุ่นนี้มีแขนมาอย่างนี้เลยนะแขนยาวเขาเรียกแขนยาวเนี่ยแขนปีนเนี่ยแขนยาวเลยอย่างนี้นะครับ แล้วตามด้วยอะไรนี่ด้านข้างเนี่ย แทบทุกคันที่จะสั่งลุงเปลี่ยนคืออะไรมือจับเป็นโครเมียมนะอันนี้มันเป็นของแท้ของแท้ดียังไงมันดีตรงที่ว่าถ้าขี้เกลืออะไรพวกนี้นะมันไม่กินนะ เนี่ยพวกเนื้อโลหะอะไรพวกนี้เนี่ยมันดีอย่างนี้นะครับ ช่วงล่างก็จัดให้เต็ม อันนี้ดามหมด กันแบะหน้านะทุกอย่างยันหลังเลย ในตัวรับคานล่างเนี่ยรับหมดนะดามหมดเป็นเหล็ก6มิลนะครับ เป็นเหล็กฉาก6มิลนะแล้วก็สไลด์เรียบร้อยย้ายนะย้ายหูแหนบเห็นไหม ย้ายขึ้นไปปาดเลย แต่งให้ใหม่ ลำนี้แหนบ10ล้อนะ ข้างละ5แผ่น หัวก็ไม่ทิ่มละเนี่ยเก็บให้เรียบร้อย ชุด2งอเป็น12มิล3มิตร12มิลนะมาตรฐานของรถเพลาลอยที่ใช้ ล้อหลังนะครับเป็นกระทะกลึง PCR ขอบ14เนี่ย งานพวกนี้มีรับประกันหมดนะ FC ที่ลุงบอกนี่คืองานมีรับประกันทุกชิ้นนะเนี่ยกระทะกลึงพร้อมทำสีลูกเคให้เรียบร้อยเนี่ยจับคู่ให้อันนี้ออกสีเท่ากันนะเนี่ยขอบ14นะครับเพลาเป็น PCR Gen 4นะเนี่ยแน่นอนเก็บฝาครอบทุกอย่างน็อตให้เข้ากันหมดเนี่ย ฝาครอบเนี่ยมาพร้อมชุดเพลาลุงนะเพลาเป็นเพลาหัวยาว PCR ที่ลุงใช้เป็นงานของรันสต็อปเลยนะครับเนี่ย ยางก็เป็นมิชลิน XCD ขอบ14แล้วลงหลัง4เนี่ย FC หน้าหลังเท่ากันเป๊ะเลยนะเนี่ย หน้า4หลัง4ขับสบาย นะครับเนี่ย ตรงนี้ไฟท้ายก็แท้เบิกศูนย์นะ ของแท้มันดูง่ายเนี่ย อันนี้เป็นของแท้เบิกศูนย์เลยคู่หลังนะ ทั้งชุดอะเป็นของแท้หมดนะครับ แล้วก็งานนะดามกระบะด้านบนลำนี้เป็นดามนอกนะจะมีดามนอกกับดามในแล้วแต่ FC จะใช้นะจะใช้เป็นดามในหรือดามนอกแต่ตัวนี้ดามนอกเชื่อมอย่างนี้ นะ FC นะเนี่ยข้างละ4เชื่อมอย่างนี้กับฉากคอกนะครับเนี่ย เชื่อมกับฉากคอกไปเลยแล้วก็ยึดน็อตต่างหาก อันนี้ก็แน่นอนอยู่แล้วมันจะต้องปาด liner แทง liner ขึ้นมานะแล้วก็ชุดไฟเก่าเนี่ยคืนหมดนะลุงจะใส่กลับคืนให้หมดลุงไม่มีเอาอะไรสักชิ้นนะ ลุงกลับคืนหมดเปลี่ยนอะไรกับลุงลุงคืนให้หมดทุกชิ้นนะครับเนี่ยย้อยหลังเนี่ยก็เป็นแนววัยรุ่นเขาเนี่ยสี่ต้นเนี่ยแซมเลด เป็นลายวัยรุ่นของเขานะครับเนี่ยสี่ต้นแซมเลดนะโซ่ทุกอย่างก็จัดให้ครบเนี่ยไม่ใช้ก็ถอดได้นะเผื่อเปิดฝาท้ายนะครับเนี่ยเวลาเหยียบมันจะได้ไม่แบะนะเนี่ยไม่ใช้ก็ถอดออกได้นะครับแล้วก็ชุดช่วงล่างนี่ก็เป็นด้านหลังเนี่ยจะจัดเรียงได้สวยมาก เนี่ยข้างละ5แผ่น เห็นไหมมันจะไม่เตี้ยมากอยู่ในแนวมาตรฐานของมันเลย ชุดละ5แผ่นรัดแหนบทุกอย่างครบตรงเตงเหล็กนะแป้นเป็นแป้นอย่างหนานะแป้นแหนบอย่างหนาเนี่ยสกีตัวหนาเลยนะครับแป้นอันนี้รับสำหรับแหนบพวกนี้นะแหนบ10ล้อโดยตรงนะไม่มีเซาะนะ ไม่มีเซาะแหนบนะตรงสาแหลกไม่มีเซาะนะไม่มีเข้าร่องให้เลยนะครับ จัดให้เต็มโช้คหลังก็เป็นแกน 20 มิลมาตรฐานออสเต็ปเป็นโช้คออกแบบ เริ่มต้นเลยนะ สเต็ปเนี้ย29,900นะแล้วอยู่จังหวัดไหนก็ซื้อรถกับลุงได้ เหนือออกตกใต้ซื้อได้หมดนะ ไม่เข้าใจตรงไหนให้โทรปรึกษาก็ได้ โทรสายตรงหาลุงได้เลยนะ แล้วงานของลุงนะ ถ้าเปลี่ยนชุดไฟกับลุงมาพร้อมเสร็จสรรพเลยคือตัวปรับไฟ มันต้องมีนะ FC เพราะว่าชุดไฟพวกนี้มันจะมีมอเตอร์อยู่ในตัวลุงไม่ได้เก็บเงินเพิ่มนะ ลุงจะจัดให้ทุกลำถ้าเปลี่ยนชุดไฟนะครับ ไม่ต้องมานั่งขันข้างหน้าปรับจากตรงนี้ได้เลยจะเอาไฟสูงไฟต่ำนะ FC 29,900 เริ่มต้น อยู่ที่ไหนก็ซื้อรถกับลุงได้ แล้วไม่ต้องกลัวเลยนะ ว่างานของลุงยังไม่ตรงปก ถ้าไปส่งให้ FC ถึงหน้าบ้านแล้วงานไม่ตรงปก ไม่ต้องจ่ายตังค์ลุง